ป้ามันไม่โดนอ่ะ เราดึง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 
อีกแล้วพี่น้องจักตัวอุ้ยยุบแล้วย่อยุบแล้วย่อยุบแล้วโอ้
ดึง ดึง ดึงดึง ดึงดึงโอ้ดึงดึง
ยโอ้
ดึง
ปลารอบนี้พี่น้อง
วนมัน เขาโยกกลางคืนกัน คืนป้าไม่ไหวแล้ว นี่เอาไป้มึง
โอ โดดแล้วพี่น้องโอ้
เอา
ย
ได้ยังได้พับยัง
โอ้ยครับสวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ้นกับป้าเบอร์ครับพี่น้องโอ้ย
เบ้ยแก้ว เอ๊ะภาพยังไฟยังมีอยู่
มาลุ้นกับป้าเบอร์ครับพี่น้องอันนี้10 ศอกนะป้าเนาะ
จ้า
10 ศอก 2 เซนครึ่ง
10 ศอก
N20
ใช่
ครับผม
แต่เอาดื่มมาสิ
แต่ว่า ขามัน
เอาขาก้าวศอก
<laughs> ขาเก้าศอกพี่น้องขาเก้าศอกยอด10 ศอกพี่น้อง บรรยากาศยามแรงครับ อย่ามาลุ้นน้ำกันครับพี่น้องมันก็จะแต่หลายโลแล้วครับเนี่ยกุลปลา
จ้ะ ตัวใหญ่ดีด้วย
ปลา2 เส้นเครื่องพี่น้องเอ้ยมีคนถามหาตอนนี้ปลา บริทรงครับพี่น้อง
เห็นไหมเห็นไหม
พูดพี่น้องปลามันขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บพี่น้อง ปลาข้อนี้มันแปลกพี่น้องทรงกลางคืนมันติดดีพี่น้อง นั่นนั่นนะบวนอะไรพี่น้องอ่ะ
โดดโดดเข้ากล้องอ่ะโดด
ถึงแล้วครับพี่น้องจากตัวรอบนี้จากตัว จากตัว เอ้ยรอบละ2-3 ตัวก็อยู่ได้พี่น้องนะ สวรรค์ตัวปลาครับ พอดีผมมาจากทรงย่อพี่น้องกันเลยครับผมมาเลาะเบิงครับผมเลาะเบิงคลองเบิงหยังครับ แต่ปลาเบอร์เราก็ยกอยู่นี่มืดมือละ มันคำเราก็บ่ได้ยกครับผม
คนนุ่มๆเขาก็โยกกลางคืนคนเข้าโยกไปด้วย
<laughs>
คนเข้ากลัวยุ่ง
ว่าไหวครับยุ่งครับยังมือขึ้นพี่น้อง
มันเอาไปปล่อยตามันไม่โดนอ่ะ เราดึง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 
อีกแล้วพี่น้องจักตัวอุ้ยยุบแล้วย่อยุบแล้วย่อยุบแล้วโอ้
ดึง ดึง ดึงดึง ดึงดึงโอ้ดึงดึง
ยโอ้
ดึง
ปลารอบนี้พี่น้องเว้ยเลย
ป๊าด
โอ้ย ตาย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 พี่น้อง
ตาย
อดใจครับ
ไปเรือขัดอีกเก้าตะวี
อ่ะ
ต่ออะไรไม่รู้ตรงนี้จริงเลยไม่รู้เนี่ย ปลาตัวโตลวงอ่ะ
เสียดายนะป้านะมันร่วง นะปล่อยมันไปเดี๋ยวเราก็มาเอาอีกใหม่
ปล่อยมันปล่อย
ยอมันขาดพี่น้องพอดีมัน
หยุด ไม่ต่อข้างล่าง
ตอมันข้างล่างนะครับ
เนี่ยนักเทศจะอยู่จะสวนกลับมา เอา2 ทุ่มปั๊บอะ
เปิดเป้าหมาย2 ทุ่มพี่น้องวันนี้ มันก็เป็นตะยูพี่น้องปลามันผมมานั่งเบิ่งก่อนที่ถ่ายคลิปก็ติดทุกรอบพี่น้องวันนี้ฟ้าครับ ปล่อยมัน ติดจังซี่นะครับ
สายจังเลยนะครับน่ะ เอาหนวดไม่ดึงไม่มี
ตีนะพี่น้องโดดแล้วครับจักโตขนาดพี่น้องจักโต
ไม่มี ไม่มี
นี่
มันเป็นน้อย
อ่ะได้ค้างกันอยู่พี่น้องตัวหนึ่งรอบนี้ ตัวมันหน่อยปล่อยมันไปครับ
แต่จะโค้ง
มันย่ำปลาหลายเขาก็เลือกได้พี่น้อง <laughs> มือใดพอได้ปลากันตัวเดียวเก็บครับ
เก็บหมด
โอ้ยปลาหายากพี่น้องปีนี้ครับ
จ้ะ
ยกยอไม่สนุกแล้วปลาปีนี้เนาะ
ใช่ทุกปีนะโอ้โหมันตุ่มมาเท่านี้นะทุกปีน่ะ
คุณเลยพี่น้อง มัน น้ำมาสานะพี่น้องปีนี้น้ำมันมาสานะครับ
แต่ปลาโตไม่ทัน นู่นวนหน้าบ้านนู่น
วนอยู่วนอยู่ ในย่อเป็นจังได้ย่อติงบ่ ยุบยุบอยู่พี่น้อง เอา โดดก็มีแห้งแล้วครับจังซี่
ตัวเดียว
ตัวใหญ่มันหนีมาอยู่นี่เบิดตัวนี่ปลา ไปคว้างเลยมีตัวหน่อย ฟังผมก็เป็นของนาทิพย์พี่น้อง มีธุระฟาวกลับครับปลากำลังติดอยู่
ติดกลับแล้ว ยกก็ไม่ค่อยทันฟ้า
มาแล้วพี่น้องไปแล้วนี่ตัวบ่ท่านปลาพี่น้องบ่ท่านขาดคำอยู่
ไปแล้วไปแล้ว
เหลือบ่ล่ะ
เรือ
เหลือบ่เหลืออยู่ป้าเหลืออยู่เหลืออยู่อุ้ยปลากระแยงพี่น้อง
เรือ
โอ้ <laughs> ตัวบ่ใหญ่โดดไปจ้ะพี่น้องเอาเหลือปลากระแยงใหญ่ไปครับ ตัวปลากระแยงพี่น้องเอ้ย มีเท่าใดก็ขายหมดพี่น้องบ่พอกันครับปลากระแยง ปลากระแยงปลาสอยตอนนี้
ใช่ มีแต่คนมาถามปลาเขาเด่น
ครับ บางคนอยากกินปลาเห็ดบางคนอยากเอาไปย่างไว้พี่น้องเพราะปลาช่วงนี้มันกินแซ่บนะครับปลาหน้าหนาวนะครับ
มันแล้วมัน
ครับคนนี้แยกพี่น้อง มีบ่พี่น้องรอบนี้ยอดติงแล้วครับยอดติงแล้วจักโตเท่านั้นพี่น้องจักโตเท่านั้นนะครับจักโต
มึงเนี่ยออกนะ
จักโต สามพี่น้อง อุ้ยป่าเนี่ย
โตด้วย
ครับ ตัวละ2-3ตัวก็อยู่ได้พี่น้องสิ <laughs> อย่าถามผมเด้อบอกไปอย่าบอกผมไปเอายอกกลับมายกเด้อ
<laughs> มืดแล้วยกได้แล้ว
มืดแล้วพี่น้องมืดแล้วครับบ่ไหวครับช่วงนี้ก็ หลังก็บ่ค่อยดีปานใดก็เลยบ่อยากยกครับ แต่เป็นตอนแรกผมจะบ่ค่อยยกกับพี่น้องตอนแรกยกตอน เต็มที่ก็ฮอดเที่ยงฮอดบ่ายจังซี้ล่ะครับ
ห้าอันเนี่ยห้าอันนั่นเป็นกิโลเลยเองเนาะ
ยังไม่มี
ย่อยุบแล้วพี่น้องย่อยุบแล้วยุบแล้วย่อยุบอุ้ยเกือบ
เกือบล่วง
เอ้ยเกือบพี่น้องเกือบบ่ทันครับ
ไม้อัน
ปลามัน 2เส้นเคอมันกับมวนพี่น้อง
ดก เบาดีด้วย
เบาครับแล้วก็ตก
แต่สองเซนนำเดียวโห
ไม่ไหวนะปลาเนาะ
นะ
ตัวปลามันก็ไม่สวยด้วยปลา2เซน
โอ้โหไม่สวยหรอก ไม่สวยจริงๆมุกคิดแบบ
ที่ใหญ่ไปเดียวเหนียว
<laughs>
บวนอยู่ขางย่อพี่น้องไปแล้วครับ
นู่นดูไปนู่นแล้วนั่น
ยังมีปะ ยอดจริงเลยพี่น้องจักโตจักโต มันคือโดดตัวน้อยใช่ไหม
ตัวน้อยเนี่ย
เอ้ยจักโตพี่น้อง
ตัวสองตัว
มาต้องมีเสียเนี่ยทั้งเนี่ย
สอง
ตะวนเขาทางเขาไว้อันตั้งแต่มีไม้แล้วพอคุณ
ว่ามันต้องฝังงูนก่อนฝังงูนมาอ่ะ ฝังดินฝังงูนผมฝังงูนไงผมมาไปฝังงูนเยอะไง
มีมังเมา
ไปแล
ไปแล้ว
้ วบ่ทันเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมันสวนกันไปด้วยนะ
<laughs>
โอ้โห ไม่เหลือหรอกนะ
บ่เหลือพี่น้องเหลือตัวหนึ่งครับ2ตัว2ตัวไปแล้วอันนี้กินมาให้2ตัว
โอ้ยมาไม่ขา เยอะมือเลยนะ
<laughs> เป็นงุ่มหอยไปแล้วเลย หอยจุ๊บเข้าอีกแล้วพี่น้อง
จ้ะ
หนึ่งตัว
โดด
นี่
ดีแม่ไอ้คน
ตัวเดียวแหละ
ไม่หลองคืนของเรา
โอ้โหพอว่ะ
พอกลัวได้
พอยุงไม่พอแล้วยุงมันเยอะ
ป่าเราต้องติดก่อนเนาะ
เจ็ด เขาโยกกลางคืนกันอะ ให้ขยะไปกัน
อืม
ปีนี้ต้องเอาไม้มาเสริมอะ
อืม
เพราะ2 ปีนะ
อืม
ยังไม่พ้น
ไปบ้วนอยู่ฝั่งนู้นนะปลา
ใช่นาทิตติดเดือน
อืม
ไปเป็นแล้ว
ดิคิดดูดิ
โอ
<chuckles>
้
อ๋อมาแกงเลยเนี่ยเนี่ย
อือหือ
ปลาโอ้ยตะเพียนพี่น้อง
โอ้
เหลือตัวหนึ่งครับ
ไปเป็นตัวแล้ว
ปลาสร้อย
อยากไปชอบ
ตะเพียน โอ้ปลาสร้อยพี่น้อง
เชียงตัว
ตัวที่เหลืออยู่ปลาสร้อยครับ ขนาดฝ่าวงัดยังเอาบ่ทันอยู่พี่น้องเอ้ย
คืนเนี่ยตะเพียนอาจจะลง
อืม
พกใส่ตะปุกก็ตะเพียนอ่ะ เขาบอกตอนคืนนะติดก็ตะเพียน
อืมเขาอยู่ข้างล่างกันนะ
หยอจริง เอ็งเคยไปเห็นเนาะหยอจริงตังเลยถุงละ200กว่าไอ้ตรงมันซื้อให้ไอ้เชียงใหม่มาซื้อมาให้2 ถุง3 ถุงแบ่งให้หลานๆมันน้องๆมัน มันไม่ค่อยติดแล้วเด้อ
น้ำมันลงแล้วมันขึ้นแน่แล้วเนี่ย
ขึ้นฮะถ้าลง
ขึ้นนี่แน่
ไม่ขึ้นแล้วลงพูดผิด
มันเหยียบไม่ไหมเลยเนี่ย
ยังยกเขาว่าตะเว
ครับ
มันไม่ติดอ่ะ
<chuckles>
ป่าจะหวาน
โอ้ยนี่พี่น้องผลงานปลาเบอร์ครับผม ครับแต่ประมาณ เกือบ10 โลเลยพี่น้องปลามันตัวงามครับตัวใหญ่ครับผม ประมาณเกือบ10 โลพี่น้องพอดีมัน
โอ้ที่ป่าคุยงานอ่ะนะ
สิกลับแล้วครับพี่น้องพอดีมันจะค่ำแล้วครับ
นะ